มือนี้ก็ได้เครื่อง ผสมปุ๋ยนะครับมาใหม่นะครับ บดได้ในตัวนะครับ ต่อกับรถไถ คูโบต้า50แรง นะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นเหมือนกับ โอ้หนักครับพี่เติ้ล ว่าติงเลยครับ <laughs> ต้องขึ้นครับ ข้างในก็ นี่ครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเอาผักตบชวานะครับเราทำปุ๋ย ใส่อินทผลัมเราก็เอาใส่ลงไปให้เต็มนะครับ ถ้าใส่ไม่เต็มมันก็จะบดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันโล่งเกินไปมันจะกวนกันไปกวนกันมานะครับ นี่ก็คือ อันนี้ก็ราคา แสนครับแสนขึ้นครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับ นี่นะครับ ของรุ่งเรือง จักรกลการเกษตรนะครับ เพิ่งมาส่งวันนี้นะครับ รถมาส่งนะครับ ก็คือ ครับ เอา จ่ายตังค์ครับ
อะไร เจ้าแค่เสียงโชว์ใหญ่ไปขายยังเด็กแสบแสบ
มึงก็ขาย800,000ละ
ไอพี่เท่าไหร่ล่ะอัน25เดี๋ยวมั้ย
กูขายได้นาสองหม่องกูก็จะได้น้องแค่ 100,000 กูเอาดอก
20 ในตอนนั้นยัง
หลังจ่ายตังค์นะครับ
เป็น24
มึงจะมาเอากูออกกล้องแล้ว
24เป็นแสน 144,000
เอาออกเล่นแล้วเนาะ YouTube วันนี้คนติดตามไหนนี่อยู่นี่
ก็จะมาท่วงอยู่กู
โอ้บ่
144,000
ที่นี่แล้ว
เออตายเลย
เนี่ย
ทำยังไงถึงจะได้ทุนคืนมาทีนี้พวกแก
กูต้องลบสักหน่อยจน เนื้อหาว่าเลย
หารถ
ไม่มีตังค์
ไม่คุยกับ
<laughs>